จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 มอบใบรับรองแสดงเครื่องหมาย มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มผู้ช่วย จังหวัดเพชรบูรณ์ นายพสุ สุขครีวกอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมาย ให้นายวินัยบุญพึ่งหัวหน้ากลุ่มนโยบายและแผนงาน พร้อมด้วยนางสาวพิมพการอุตาหัวหน้ากลุ่มส่งเสริม และพัฒนาอุตสาหกรรม นำผู้ผลิตชุมชนเข้ารับใบรับรองแสดงเครื่องหมาย มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มผู้ช่วย ในวาระก่อนการประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 5 2567 โดยได้รับเกียรติจากนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้มอบใบรับรองณห้องเมืองราช ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ อาคาร 2 จำนวน 9 ราย 14 มาตรฐาน 14 ผลิตภัณฑ์ดังนี้ 1. วิสาหกิจชุมชนกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดวัดโคสาต่อห้วยไร่อำเภอหล่มสัก ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองกระเป๋าผ้ามอผู้ช่วย 417 2558 เสื้อผ้าสำเร็จรูปชายมอผู้ช่วย 836 2564 2. วิสาหกิจชุมชนกลุ่มมอทอผ้าไทยหล่มบ้านหวายต่อบ้านหวายอำเภอหล่มสัก ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองผ้ามัดหมี่มอผู้ช่วย 17 2557 แบบดั้งเดิมชนิดเส้นใยธรรมชาติไหมแท้ ผ้าหางกระรอกมอผู้ช่วย 16 2557 แบบสมัยนิยมชนิดเส้นใยธรรมชาติไหมแท้ 3. วิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพผู้เกษียณ อายุป่าเหล่าตอนางวัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองผ้านุ่งป้ายมอผู้ช่วย 1251 2564 ชนิดเส้นใยผสม 4. กลุ่มทอผ้าชุมชน คุณธรรมวัดศรีสองคอนต่อห้วยไร่อำเภอหล่มสัก ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองย่ามมอผู้ช่วย 609 2547 5. วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้าเขียนเทียนซีมงต่อเขกน้อยอำเภอเขาค้อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองผ้าปักครอสทิตมผู้ช่วย 1480 2558 แบบใช้งานที่สัมผัสกับร่างกายชนิดเส้นใยผสม 6. วิสาหกิจชุมชนว่านสมุนไพรคำกาตอดงมูลเหล็กอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรอง ลูกประคบสมุนไพรมผู้ช่วย 176 2553 7. วิสาหกิจชุมชนกลุ่มไทยบ้านสมุนไพรหมู่ 13 ตอน้ำชุน อำเภอหล่มสัก ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองถ่านดูดกลิ่นมผู้ช่วย 180 2563 8. นางรจนาบุญสถาพรต่อห้วยใหญ่ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองสบู่กลีเซอรีนมผู้ช่วย 665 2553 9. วิสาหกิจชุมชนกลุ่มไส้เมี่ยงสมุนไพรต่อวังชมพูอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองไส้เมี่ยงมผู้ช่วย 752 2559 ไส้เมี่ยงสมุนไพร ผักและผลไม้ทอดกรอบมผู้ช่วย 1038 2554 ขนุนเคลือบเนย มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนคือข้อกำหนดคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยชุมชน มีภูมิปัญญาท้องถิ่น และเอกลักษณ์เฉพาะอยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ และเป็นนอที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงด้านคุณภาพที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่เชื่อถือเป็นที่ยอมรับและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการเลือกผลิตภัณฑ์โดยมุ่งนั้นให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดข้อมูลข่าว ทันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าว สื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงานเสียงบรรยายนิวัฒน์ไทยแลนด์เมดอีเคริเทอร์ส